โง่ผมไปนำอาอีพุ่น
สุขสบายดีพี่น้องสบายดีตอนแรงแดดสิแก่ๆแน่เนาะพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วยังแดดแก่อยู่พี่น้องเอ้ย สบายดี FC ทุกท่านเด้อ ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็อยู่ดีไม่แห้งบ่ทุกท่านที่ส้มซ่องแม่ใหญ่เคี้ยวอาเต้เนาะ มาพบพ่อแม่ใหญ่เคี้ยวอาเต้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เทิงน้องอีเทิงแม่ใหญ่คูนได้พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ลูกอะ
เอาร้านสุก <laughs> หลดสุกหลด
มาแต่ว่าน้ำร้าน
พี่น้องเอ้ย
อ่ะสบายดีลูกหล่ะสบายดี
อ่ะสบายดีลูก
ไออีลูก
สบายดีกล้อง
สวัสดีป่าลุง
อยู่ดีไม่แห้งลูกขอบใจขอบใจ หนูมาลูกหล่ะ
ไปน้องมันขึ้น
อ่ะละละสบายดีลูกหล่ะ
สบายดีลูกสบายดีกล้องก่อน
สบายดีกล้องซะก่อนลูก
จุได้แม่สิสุกไว้ให้นี่
อ่ะแม่สิอยู่ได้หาได้อ่ะสบายดีเจ้าจังอันน่ะให้แม่อยู่อ่ะอ่ะลูกอ่ะ
สบายดี
สวัสดีป่าลุง
เออ
อาเต้ถีบโหลดก่อนนะสิ
จีบเนิดก่อน
เออ อาเต้สิ
อยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีขอบใจลูกขอบใจลูก
บ้านอีแล้ว
บ้านเต้
ถ่ายเลาะๆไปพี่น้องเอ้ยง่วงออกมากินน้ำกินใน
อีดิ จะเมื่อบ้านเต้
อีจะเมื่อบ้านเต้ไป อีเข้าเมื่อบ้านเต้ ไปถีบตะกัว โง่โง่ลงพุ่น แล้วมันจะงูจะเงี้ย ไปถีบ
แม่นแล้ว อยู่ดีไม่แห้งลูกหลานอยู่ดีไม่แห้ง โอ้เพิ่นได้งัวหลายเนาะ พ่อใหญ่พามเพิ่นหื้อเขาได้มือได้สิได้สีเนาะพ่อใหญ่พามเอ้ย โดย โดยโดย โดยมื่นพระวันศีลเนาะเป็นวันพระ เดือน11ดับพี่น้องเอ้ยเดือนลาวอ่ะ ส้มไปรอบๆพี่น้องเอ้ย หลายคู่หลายคนลูกหลานมาซอย หลานสาวบ่ได้มาบ่มาแต่หลานเคยบ่ <laughs> จับเอาคนออกไหมเฮ้ย โอ้รถเบาใจแก่เขา เสเสออกเด้อออกเด้อฮะเสมาดุยมาดุยดุยเอามาดุยดุย
เอาไปแก้เข่ามารถสุดท้ายพี่น้อง
เออ รอบสุดท้ายได้อถ้าใจแก่เขาพี่น้องเอ้ย มาพบข้อกับอาเต้อีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ยับ นั่นลูกล่ะ โอ้ยลูกแล้วบางครั้ง
มี FC ทักมาแต่ทางภูเก็ตเนาะ เพิ่นเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่เขียวเพิ่นว่าแม่ใหญ่เขียวเอ้ย จับร้านแม่นี่เด้อเฮ้ยรถล่างน้ำหนทางนะเฮ้ย ถ้าปะบ้านเมืองเปิดกว้างเพิ่นว่า เพิ่นสิหับ เลี้ยง ไปหาเพิ่นอยู่ภูเก็ตเพิ่นสิหับเลี้ยงเพิ่นว่าแม่ใหญ่เขียวเอ้ยเพิ่นว่าก็ขอขอบมกขอบใจเด้อพี่น้องเด้อที่เป็นห่วงเป็นใยแม่ใหญ่เขียวให้อยู่ดีมีแห้ง ตั้งกาฬสินธุ์อย่าพาเฮ้ยคนถามมา
พาลูกพารถมาเลย
สมๆลูกนักเรียนเขาเจ้าเตะโตะเนาะออกกำลังกายเตะโตะพี่น้องเอ้ย เป็นโรงเรียนน้อยแต่ก็จะมักม่วนพี่น้องเอ้ย โรงเรียนบ่ใหญ่โรงเรียนอยู่ บ้านนอกของขะแม่เฮา เออมาแต่ไสได้เนาะ ให้หลานซึ่งสะก่อน อีจะพาน้องไปอี ซึ่งแม่ยายสิย่างก่อน สิพาหลานมาเฮือนได้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาหลินน้ำอาอี
ปล่อยลูก
โธ่ห้องพ่อแม่พี่น้องสรุปจะถีบไว้ละตี
จะพาไว้แล้วลูกล่ะ
ยันล่มลูกอาอีผู้อาอี
มาที่บ้านน้อง
นาน
อาเต้กลับเมื่อบ้านอาเต้แล้ว
สบายดีอีกแล้ว
อีเด
อาอีกับเมื่อน้ำกันนะสิลูกล่ะ
อาอีก็มาส่งอีก
ตำรวจเด
ตำรวจ
ตำรวจก็อยู่ค่ายเพิ่นลูก
ตำรวจไปได้โอ้ยลูกกูอะไรจุกจะโอ้ยลูก
<laughs>
บ้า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 
มีแต่ลม เก่ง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 
เก๊ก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 รถเป็นยังไงนี่แต่อยากโง่ตักอยากโง่อีกมาลูก
เอาทางมันบดีโตกระถาจับน้ำลาน
ทาง โง่อีก
แม่ตำรวจอยู่ไหน
<laughs> แม่ใหญ่คูดกุ้มลานอยู่พี่น้องเอ้ย
ตำรวจอยู่ไหน
มันอย่างอันนั้นแล้ว
ตำรวจอยู่ไหน
มันอ่อนนะคะทางนี้นะ
ตำรวจอยู่ไหน
เออตำรวจอยู่ค่ายไปลูกหลานย่างเอาลูกหลาน
ทหารเด็ก
โอ้ย ทหารก็อยู่ค่ายเพิ่นลูกหลาน
เอาลูกเอาตามหา
บ่ได้บ่ดีต้องจับเมียนโลดก็มันนี่นะมันทางมันได้แต่ทางเพียงได้
ยี่บ้านดิ
ไปอยู่บ้าน
กระดินซีเมนต์ขี่ได้อยู่ครึ่งโตบ่ได้
อยู่บ้านหลัง
ป้าคอยถีบมาลูกหลาโอ้ยแม่ใหญ่คุณ
ถีบไปบ่มันเที่ยงลูกหล่ะถีบไปบ่มันเที่ยง
รถก็รถสาวบุญอยู่บ้านนี่เนาะ
<laughs> บ่อยู่ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยบาทนี่โหลดก็ดี
ป้าลูกป้า
พูดไอ้ดำมาแล้วพูด
ป้าไอ้ดำเอ้ยมาทางใดไอ้ดำ
สวัสดีป่าลุง
เออมาเถอะ
มาแต่โรงเรียน
แม่ไอ้ดำมาแต่โรงเรียนเลยพี่น้อง
โดยลูกจะดีไม่แห้ง
โรงเรียน
เออ
อาอีนี่แม่บอกให้ไปพร้อมน้องอาอีน่ะ มามา คอยไปพร้อมน้องลูก
ว่าแต่อันนั้นหูยพี่ลูกนี่ ไปทางเสียงลูกหลาเด้อ
ทางขอนแก่นทางอันนุ่นเพิ่นกาถักเข้ามาเป็นกำลังใจของแม่ใหญ่เขียวพี่น้องเนาะ ค่ะขอเขาขอบใจให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อพี่น้องเด้อเป็นแรงมกแรงใจเพื่อสู้ต่อเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เย็นเป็นสุข หลังจากนั้นแม่ใหญ่เขียวกะ <laughs> แม่ใหญ่เขียวกะพาหลานมาเฮือนพี่น้องเอ้ยก็แม่ใหญ่คุณ
ร้านกลับเมื่อ ร้านก็ได้ หลุดกระงวยซ้ายงวยขวาพี่น้อง
ป้าให้ขี่คันบดินเพียงก็ล้มพี่น้อง
เอาเบิ่งลูกเบิ่งหนทาง
<laughs>
เบิ่งหนทาง
เบิ่งหนทางลูกหล่ะ
แล้วก็ชอบเขาเห็นยังที่หนทางบักหลาที่ชอบที่
เอามือเฮือนเฮาลูกปะ
เรียกว่าอีก็ให้ขาน้องกับประชาอีก็ได้ เพราะว่าไปก่อนพี่น้องเอ้ยไออีก็ได้
ไออีก็มีแต่อีกับอี
โอ้ย
<laughs>
มา เอาออกมาลูกเอาขาออกมาก็ลูกละอุ้ยหลุดเลย
เอาออกซะก่อนลูกหล่ะออกซะก่อน
บ่ได้บ่ได้บ่ได้หลุดขั้นนี้ไปเอาออกซะก่อนบ่ต้องเอาหลุดนี่อันนี้เออแม่จะเอาออกให้ดอกเกิบนะ
เอาออกลูก เอาเกิดมาลูก
เอา
นี่แต่ผ้าล่มกับผ้าล่ม
โอ้ยเจ็บ
<laughs> ไปยางซะก่อนลูกหล่ะป้าให้แม่ใหญ่คุณหิวเอารถป้า
เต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 
ไป ขี่บ่ มาแม่หิวมามาแม่หิว
ให้หิวเอาซะก่อนลูกป้า
ลักกี้
เออจะขี่ก็ขี่
มาห้ามกลับไปบ่มันเที่ยงเลยที่ลูกหล่ะ
ป้าลูกป้ามา
ไปบ่นเที่ยงเด้อลูกเด้อ
บ่ดินเพียงเด้อลูกเด้อตัวจับพูนจับอัน
จับมันบ่อยู่ได้โอ้ยโอ้ยลงเลยนั่นน่ะนะคือเอาจะมัว
ปาทีไปเรื่อยๆลูกรถใหญ่กันรถ ใหญ่มากเลยพู
ถีบไปเรื่อยๆลูกที่มาเหยียบคอมีแต่รถนักเรียน
เบิ่งทิวทัศน์ธรรมชาติเลียบๆไปพี่น้องเด้อ มีแต่เด็กๆหน่อยๆลูกๆหลานๆนักเรียนเฮาเนาะ
ขึ้นหนทาง
อ้าโธ่
อย่าพูดทางสิไปอีกลูก เด้นั่นไอ้
พวกมาแต่โรงเรียนแซวๆพี่น้องเอ้ย
แนวโรงเรียนลูก บักหลาแล้วบอกไป
มาหอนเดินเฮือนแม่ใหญ่เขียวพี่น้องเอ้ย หลานก็สิอวยเขา พ้นลูกไปขี่รถเนาะฮะพ่อใหญ่เฮาอยู่หลุมผู้เฮ้ยอยู่ลงผู้เฮ้ย โอ้โห
ไปตามทาง นั่นน่ะ
<laughs>
คนโตจม ลงมันก็ลงหรอก เมื่อยได้เมื่อยตำรวจได้พี่น้องเอ้ยออก
เอา เต้ ครับ
พาหลานแอบรถพี่น้องเอ้ย ล้มหะล้มห้ามเนาะลูกเนาะ มีแต่ล้มกับล้มมื้อนี้ พู้นขึ้นทางเพียง ขึ้นไป อยู่ขึ้นไปหลานทางเพียงพู้น บ่ดินเพียงพู้น ไปขี่ลงลุ่มเด้อลูกเด้อ บัดนี้เด้อ เออ ไปลูกหล่าไป ถีบไปหาพ่อใหญ่เฮาไป
เฮ็ดเบรกเฮ็ดบากลูก เบิ่งดีๆ
เฮ้ย ครับเบรก
มันมาทางนี้แล้วมันอยากลุกลูก
ไปแล้วบาดนี้
ค่อยเด้อ
ไปแล้ว ค่อยลูกหลาน อาทิตย์ ทิพย์ ยันลูกเอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว
ค่อยแน่
พี่น้องเอ้ย สมมาพอควร
พี่ขาน้องนี่
แม่ใหญ่เขียวก็สิหมดคลิปแบบนี้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ใหญ่เขียวเด้อพี่น้องเด้อ พอเป็นกำลังใจสู้ๆ ต่อไป ชั่วโมงก็ผ่านแล้ว คนก็ผ่านแล้ว ขอขอบใจทุกๆ ท่าน ที่ทักเข้ามาหรือว่าคอมติดตามมา ตะพองฮอด 10 ปลายวันพี่น้องเอ้ย ใจหลายๆ เพื่อทุกๆ ท่านเนาะ ท้ายสุดขออวยชัยให้พร คุณศรีพระรัตนตรัย แก้วทั้งสาม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลก จงบันดลบันดาลปกปักรักษา ครอบครัวของพวกท่านจงอยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็ง มั่นยืนรุ่งเรือง สุขกายสุขใจ สาธุ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษอภัยเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี